สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับคลิปนี้ผมก็มีเลขปักหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ซึ่งเป็นเลขสูตรที่ผมได้คิดค้นคำนวณหาเลขเด่น นะครับให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจในการหาซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น ปักหลักหน่วยบนนะครับสรุปเลข 8 สูตรชนกันเพื่อหาเลขตัวเด่นปักหลักหน่วยบนเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตรการคำนวณหาเลขเด่น หลัก หน่วยบนนะครับ ในสูตรแต่ละสูตรนั้นนะครับมีทั้งหมดด้วยกัน 8 สูตรแนวทางการคิดการคำนวณ 8 สูตรครับ เมื่อได้เลขสูตรทั้ง 8 สูตรหลักการคิดการคำนวณแล้ว ก็จะนับแต้มชนทั้ง 8 สูตรนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนนะครับในแต่ละสูตรนั้นผมจะนำเลขรางวัลที่ 1 ซึ่งออกวันล่าสุดนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ เลขวันที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวล่างเลขท้าย 3 ตัวล่างมาเป็นแนวทางการคิด การคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับมาดูสูตรที่ 1 นะครับทั้งหมด 8 สูตรครับสูตรที่ 1 หลักการคิดก็ให้นำ หลักแสนรางวัลที่ 1 ครับบวกหลักหน่วยบนนะครับ หลักแสนรางวัลที่ 1 นะครับก็คือ 9 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 8 ครับเท่ากับ9บวก8ครับในสูตรที่ 1 ครับแสนบวกหน่วยบนเท่ากับ9บวก8 9บวก8ได้เท่ากับ17ครับได้ 7 ตัวหลังเอาตัวหลังเป็นตัวตั้งครับ ก็นับลด 7 มา 1 แต้มคือ 6 ครับบวกจากเลข 6 เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข 9 ตัว 9 หลักครับ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 ครับนี่คือสูตรที่ 1 ครับ ต่อไปสูตรที่ 2 ครับสูตรที่ 2 ให้นำหลักพันบวกหลักหน่วยบนนะครับ หลักพันรางวัลที่ 1 นะครับคือ 4 ครับบวกหลักหน่วยบนคือ 8 ครับเท่ากับ4บวก8ครับในสูตรที่ 2 ครับพันบวกหน่วยบนเท่า พันบวกหน่วยบนเท่ากับ4บวก8 4บวก8ได้กับ12ครับเอา 2 ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้ 2 นับลดจาก 2 มา 1 แต้มขึ้น 1 ครับ บวกจากเลข 1 เพิ่มขึ้นไปให้เลข 9 ตัว 9 แล้วครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับนี่คือสูตรที่ 2 ครับต่อไปสูตรที่ 3 ครับสูตรที่ 3 ให้นำหลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ล่างครับหลักหน่วยบนก็คือ 8 ครับบวกหลัก 10 ล่างคือ 3 ครับเท่ากับ8บวก3ครับในสูตรที่ 3ครับหน่วยบนบวก10ล่างเท่ากับ8บวก3 8บวก3ได้เท่ากับ11ครับได้11เอา1ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้1ตั้ง1ครับบวกจากเลข1เพิ่มไปให้เลข9ตัว9หลักครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับนี่คือสูตรที่3ครับต่อไปสูตรที่4ครับสูตรที่4ให้นำหลักหน่วยบน บวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครับหลักหน่วยบนคือ8ครับบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1ครั้งที่1ออก9 4 2หลักหน่วยคือ2ครับเท่ากับ8บวก2ครับในสูตรที่4ครับหน่วยบนบวกหน่วย3ตัวล่างครั้งที่1เท่ากับ8บวก2 8บวก2เท่ากับ10ครับ เท่ากับ10เอา0ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง0นะครับตั้ง0ก็บวกจากเลข0เพิ่มขึ้นไปให้ได้เลข9ตัว9แล้วครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ครับนี่คือสูตรที่4ครับต่อไปสูตรที่5ครับสูตรที่5ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครับหลักหน่วยบนครับคือ8ครับ บวกหลักร้อย3ตัวล่างครั้งที่3ครั้งที่3ออก509คือ5ครับเท่ากับ8บวก5ครับในสูตรที่5ครับหน่วยบนบวก103ตัวล่างครั้งที่3เท่ากับ8บวก5 8บวก5ได้เท่ากับ13ครับเอา3ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับได้3เลข3ก็นับลดจาก2นะนับลดจาก3มา1แต้มคือ2ครับบวกจากเลข2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9ละครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่5ครับ ต่อไปสูตรที่6ครับสูตรที่6ให้นำหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4ครับหลักหน่วยบนคือ8ครับ หลักหน่วยบวกหลักหน่วย3ตัวล่างครั้งที่4ออก4 8 5คือเลข4ครับ4 8 5ครับเท่ากับหลักหน่วยคือ5ครับเท่ากับ8บวก5ครับในสูตรที่6ครับหน่วยบนบวกหน่วย3ล่างครั้งที่4เท่ากับ8บวก5 8บวก5ได้เท่ากับ13ครับเอา3ตัวล่างเป็นตัวตั้งครับตั้ง3นับลดจาก3มา1แต้มคือ2ครับได้2ครับบวกอย่างที่2เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับนี่คือสูตรที่6ครับต่อไปสูตรที่7ครับ สูตรที่7ให้นำหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ3ครับหลักหน่วยบนคือ8ครับบวกเลขคงที่คือ3เท่ากับ8บวก3ครับในสูตรที่7ครับหน่วยบนบวก3เท่ากับ8บวก3 8บวก3ได้กับ11ครับเอา1ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง1ครับบวกจากเลข1เพิ่มไปให้เลข9ตัว9แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับนี่คือสูตรที่7ครับ ต่อไปสูตรที่8ครับสูตรที่8ให้นำหลักหน่วยบนบวกเลขคงที่คือ9ครับหลักหน่วยบนนะครับคือ8ครับ บวกเลขคงที่คือ9กับ8บวก9ครับในสูตรที่8ครับหน่วยบนบวก9เท่ากับ8บวก9 8บวก9ได้เท่ากับ17ครับเอา7ตัวหลังเป็นตัวตั้งครับตั้ง7นะครับบวกจากเลข7เพิ่มขึ้นไปให้เลข9ตัว9หลักครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5ครับ เมื่อได้เลขทั้ง8สูตรการคำนวณครับก็จะสรุปเลขทั้ง8สูตรชนกันนะครับเพื่อหาเลขตัวเด่น ปักหลักหน่วยบนครับมานับแต้มกันนะครับตั้งแต่เลข1ครับ นับตั้งแต่เลข1จะชนกี่สูตรครับ เลขตัวไหนที่ชน ทั้ง 8 สูตรจะเป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยครับมานับตั้งแต่เลข1ครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร สูตรที่ 5 เลข 1 ไม่มีครับ2 3 4 5 6 7 8 9 0 เลข 1 ไม่มีครับข้ามมาเลยครับต่อไปเลข2ครับ นับแต้มเลข2ครับเลข2นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข2 8สูตรเป็นตัวที่1ครับ ชนเลข2ชนตัวที่1 8สูตรครับ2ครับ เขียน2ไว้ก่อนนะครับเลข2นะครับต่อไปเลข3ครับ เลข3ครับเลข3 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข3ชน8สูตรครับ เป็นตัวที่2ครับ3ครับชน8สูตรนะครับเลข3นะครับ ต่อไปเลข4ครับมานับแต้มเลข4ครับเลข4นะครับ เลข4 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข4ชน8สูตรนะครับเป็นตัวที่3ครับเลข4ครับ8สูตรนะครับต่อไปเลข5ครับ นับแต้มเลข5ครับเลข5ครับสูตรที่1นะครับเลข5ไม่มีครับ6 7 8 9 0 1 1 2 3 4เลข5ไม่มีก็ข้ามไปเลยครับต่อไปเลข6ครับ เลข6 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร สูตรที่8ไม่มีเลข6นะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 5เลข6ไม่มีข้ามไปนะครับต่อไปเลข7ครับ นับแต้มเลข7นะครับ7 1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข7ชน8สูตรเป็นตัวที่4ครับ7นะครับ ชน8สูตรนะครับต่อไปเลข8ครับ เลข8นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตร8สูตรครับเลข8 8สูตรครับเป็นตัวที่5ครับ8สูตรครับเลข8ครับ ต่อไปเลข9ครับ เลข9ครับเลข9 1สูตร2สูตร3สูตรสูตรที่4ไม่มีเลข9ครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8ไม่มีเลข9ข้ามมาเลยครับต่อไปเลข0ครับ เลข0 1สูตรสูตรที่2เลข0ไม่มีครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เลข0ไม่มีครับครบทั้ง10ตัวเลขครับ ทั้ง10ตัวเลขที่สรุปนับแต้มชนทั้ง8สูตรครับทั้ง8สูตรได้เลขเด่นชน8สูตรอยู่ด้วยกัน5ตัวครับใน5ตัวนะครับมี2มี3มี4มี7มี8ครับ2 3 4 7 8เป็นเลขเด่นปักหลักหน่วยบนครับจากการสรุปเลขสูตรวิธีการคิดการคำนวณทั้งหมด8สูตรนะครับทั้งหมด8สูตรนับแต้มชนกันได้5ตัว มาลุ้นกันนะครับใน 5 ตัวนี้จะเดินตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับ ใน 5 ตัวนี้เด่นที่สุดผมสรุปความเด่นที่สุดนะครับ เด่นที่สุดน่าจะเป็นที่เลข 2 ครับ น่าจะเป็นที่เลข 2 ครับ เด่นที่สุดนะครับมาลุ้นกันครับจะเป็นเลข 2 หรือไม่ครับนี่คือ เลขท้ายนะครับเลขปักหลักหน่วยบนจากสูตรคำนวณครับ ผมเน้นเลข 2 ครับเน้นเลข 2 นะครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนตัดสินใจครับข้อมูลนี้เป็นเลขสูตรคำนวณนะครับ จะมาตามสูตรไม่ต้องลุ้นกันนะครับในงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับมาย้อนดูงวดล่าสุดครับสูตรเดียวกันครับสูตรเดียวกันนี้ครับ สูตรเดียวกันครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับผมได้นำสูตรเดียวกันมาลงให้ครับ ได้สรุปเลขเด่นนะครับได้เลขสูตรชน 8 สูตรนะครับสรุปเด่นชน 8 สูตร 3 4 8 0 ครับ 3 4 8 0 ในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับผลกันออก สลากรางวัลที่ 1 เลขท้าย หน่วยรางวัลที่ 1 ซึ่ง ออกนะครับ 9 4 4 3 0 8 คือเลข 8 ครับมาเข้าตามสูตรที่ผมเน้นไปเลข 8 ครับในงวดล่าสุดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ครับนี่คือ ในงวดของวันที่ 1 ครับในงวดของวันที่ 17 นะครับผมนำสูตรเดียวกันนะครับที่ลงนะครับ มาดูครับในสูตรเดียวกันครับงวดวันที่ 17 สรุปได้ 5 ตัวครับใน 5 ตัวคือ 2 3 4 7 8 ครับเน้นที่เลข 2 มาลุ้นกันครับเลข 2 จะเดินหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางครับ สมาชิกทุกท่านนะครับควรมีสูตรที่ท่านได้คำนวณคิดเลขเด่นได้หลักหน่วยนะครับนำมาเทียบมาชนครับ จะได้ตัวเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางเลขปักหลักหน่วยบนครับสรุปเลข 8 สูตรชนกัน ได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณ 5 ตัวครับใน 5 ตัวมี 2 3 4 7 8 ครับ 2 3 4 7 8 เน้นไปที่เลข 2 นะครับจะมาหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับถ้าชอบก็ฝากนะครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้กับสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิกหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ